อัคคโตเวปัสสนานังอัคคังธัมมังวิชานตัง
เมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศเลื่อมใสแล้วในความเป็นของเลิศอาเคพุทเทปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศทักขิเนยเยอนุตตเร ซึ่งเป็นทักขิเนยบุคคลอย่างเยี่ยมยอดอาเคธัมเมปัสสนานังวิราคูปัสเมสุเข เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศซึ่งเป็นธรรมอันปราศจากราคะและสงบระงับเป็นสุขอาเคสังเคปัสสนานังเลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศปุญญเขเตอนุตตเร ซึ่งเป็นบุญญเขตอย่างยอดอาคาสมิงทานังทัตตังถวายทานในท่านผู้เลิศอาคังปุญญังปวัตติบุญที่เลิศย่อมเจริญอาคังอายุจวันโนจาอายุวันนาที่เลิศยาโสกิติสุขังพลังและยศเกียรติคุณสุขภละที่เลิศย่อมเจริญอาคาสทาตาเมธาวีอาคธรรมสมาหิโต ผู้มีปัญญาตั้งมั่นในพระธรรมอันเลิศแล้วให้ทานแก่ท่านผู้เป็นบุญญเขตอันเลิศเทวภูโตมโนโสวาจะไปเกิดเป็นเทพยดาหรือมนุษย์ก็ตามอาคัปปโตปโมทติติย่อมเป็นผู้ถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ดังนี้